ไว้ก่อน มา ค่ะพี่พรพี่พรทำอะไรมั่ง ท่านยังไม่แปรงฟันหวีขนนะ ยังง่วงอยู่เหรอโอ้ แปรงฟันก่อนนะ พิบ นะ มันไม่ได้ชิดหูเลย อ่าชิดหู หูสะอาดนะคะอุ้ยครั้งนี้ไม่ค่อยสะอาดเลย ดูดู ดูดิโอ้โหดำปีเลยเล็บพี่พรเป็นยังไงวันนี้ หนูหลับเหรอ โอ้โอ้โอ้ยังไม่ตัดเลยบ่นแล้วเหรออ่ะตัด ขอบ่นไว้ก่อน โกรธโกรธเขารู้สึกช้าจังเลย ใครจะดูแลพี่บอลน่ะ ถ้าแม่ตัดไม่ได้แล้วใครจะตัดได้อะลูก โกรธอะไรขนาดนั้น